เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สิบหก นะคะทุกคน As used in line fifty-eight credit most nearly means จากที่ใช้นะคะในบรรทัดที่ ห้าสิบแปด เนาะคำว่า credit แปลว่าอะไรนะคะ เป็นเรื่อง vocab อีกแล้วถูกไหมคะทุกคน มาดูกัน ลายที่ ห้าสิบแปด เนาะ เราก็ไปเลยค่ะ ลาย ห้าสิบแปด อยู่ตรงไหนนะ credit นะคะ เป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะคะ if you credit the demographers this transit trend has legs ตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไปทั้งประโยคเลยละกัน เขาบอกว่าถ้าเรา credit demographer this transit trend has legs เอ๊ะมันอะไรอะทุกคน ตรงนี้เนี่ยตอบอะไรดีคะ มาแปล choice กันนะคะทุกคน choice แรกนะ endow นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย คำนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าคำอื่นๆนะคะ ในในข้อนี้เนาะ ถ้าแปลตรงๆนะคะ ก็คือแปลว่าบริจาคนะทุกคน หรือว่าแบบยกให้อะทุกคน attribute นะคะ ก็แปลคล้ายๆกันถูกต้องไหมเอ่ย attribute เนี่ยคือ เชื่อให้นะคะ ให้เนาะ อ้างว่า อ่า ให้เหตุผลนะคะ อ้างว่า เชื่อนะคะ เชื่อว่ามีอะไรสักอย่างนะ believe ก็แปลว่าเชื่อใช่ไหมคะ honor คืออะไรทุกคน คือการให้เกียรติถูกต้องไหมคะ ทีนี้เนี่ย เราจะตอบช้อยไหนดีคะ เขาบอกว่า if we อะไรคะ ถ้าพวกเรา credit the demographers ซึ่ง demographers เนี่ย ก็เป็นคนนะคะ เป็นคนที่ทำหน้าที่เก็บศึกษาเกี่ยวกับประชากรนะทุกคน ถ้าแปลตรงๆนะคะ ก็คือ an expert in the study of statistics relating to the changing structure of human population populations นะคะ เป็นคนที่ศึกษาเรื่องประชากรนะ ถ้าเราอะไรสักอย่างนะคะ คนที่ศึกษาเรื่องประชากร เราจะอะไรดีทุกคน ถ้าเราจะ ถ้าเรา ช้อยไหนดีคะ ถ้าเราบริจาคให้คนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องประชากร ถ้าเราให้เหตุผล หรือว่าถ้าเราอ้างว่าคนที่ปรึกษาเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องประชากร ถ้าเราเชื่อคนที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องประชากร หรือว่าถ้าเราให้เกียรติคนที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องประชากรคะ ตัดอันไหนก่อนดี ตัด A กับ B ก่อนถูกต้องไหมคะ บริจาคกับอ้างว่าเชื่อว่ามีอะไรอย่างนี้นี่ตัดก่อนเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราเชื่อใครหรือว่าเราให้เกียรติใครเนี่ยมันก็ยังเป็น verb ที่ใช้ได้อยู่อยู่ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าเราจะบริจาคอะไรยกให้อะไรนี่ก็ไม่ไม่ใช่เนาะทุกคน อ่ะ ช้อยไหนดีล่ะ เขาบอกว่าถ้าเราเชื่อหรือถ้าเราให้เกียรติ คนที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องประชากรเนี่ย this transit trend has led อ่ะ ช้อยไหนดีคะ เชื่อหรือให้เกียรติดีคะทุกคน ตอบช้อยไหนคะ ตอบ C cat ถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน ถ้าเราเชื่อนะ if we believe นะ ก็คือแค่แค่ให้เชื่อเพราะว่าเขาอะพูดต่อใช่ไหมคะว่าเนี่ย ว่าชาว millennial เนี่ย คนยุค millennial เนี่ยก็ชอบใช้ public transit ถูกต้องไหมคะ แล้วในอนาคตเนี่ย พวกคนที่เป็น baby boomer ยุค baby boomer ก็จะใช้ public transit มากขึ้น เรื่อยๆ ถูกต้องไหมเอ่ย และยิ่งถ้ามันสบายยิ่งมันดีเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น honor ให้เกียรติอะไรนี่ก็ไม่เกี่ยวนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ข้อ สิบหก นะ credit เนี่ยก็คือ belief นะคะ ซึ่งคำว่า credit เนี่ย มันก็แปลประมาณนี้ได้อยู่แล้วนะคะทุกคน เวลาเราเราใช้บัตรเครดิตอย่างเงี้ยก็ก็คือการที่เราเชื่อเงินใครสักคนถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเขาไว้ใจเราถูกต้องไหมเอ่ย มันก็แปลว่าอ่าเชื่อ เชื่อถือวางใจไว้ใจอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เครดิตเนาะ เพราะฉะนั้น สิบหก ก็เลยเป็น C cat นะคะ believe ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม